สวัสดีครับพี่น้อง อึ่งมาแล้วเด้อครับ ตลาดลานดอกจานครับ มาเบิ่งครับ อึ่งอึ่ง มีก็บ่หลายครับมื้อนี้ประมาณ บ่พอสิบโล นะครับพี่น้องไข่ไข่อึ่ง อึ่งรวมครับ มีอึ่งหวาย อึ่งยาง อึ่งเผา อึ่งไข่ครับพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนนี่หว่างตีสามนี่ ถุงละจักบาทล่ะนี่
สองร้อย
เออ อึ่งไข่โล
ไข่แน่บ่ไข่แน่บ่มีแต่ไข่สี่ร้อยห้าสิบ
ไข่ล้วนสี่ร้อยห้าสิบ กบนาก็มีนะครับ กบใหญ่ เอาไปต้มซั่ว
น้องงัวก็มีจ้า
ปล่อยออกไว้ <laughs> จักหน่อย <laughs> ไล่คุบกบเลยเนาะ
ถุงเตะของหันไข่ตัวจับหัด
น้องงัวก็มาใหม่ๆครับพี่น้อง อึ่งไข่ อึ่งไข่
ไข่ไข่ไข่
ใส่ละใส่ละตัวไข่มัน
ไข่ตกแต่เที่ยงคืนก็สิไคแน่อยู่อันนี้ยัง
อยู่บนตกที่ใดตีสามบ่
ตีตีสามครึ่งเลย
คันมื้อแลงตกแต่หัวค่ำนี่สิได้หลายเนาะ
ไผ
หลายคนแม่เอ้ย
บ่มีนะ
ข้างเมื่อคนก็ขอ
บ่มีบ่มีบ่เห็น
อีหยัง อืออีแม่เพิ่นว่าบ้านน้องเดินเขาเจ้าได้หลาย